ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Dark Fact Channel เพื่อนๆคงจะเคยดูหนังและซีรีส์ที่เกี่ยวกับอาชญากรที่หลบหนีออกจากคุกมาหลายเรื่องแล้ว และดูเหมือนว่าในหนังการหลบหนีออกจากคุกจะไม่ใช่เรื่องยาก มีคนฉลาดมากมายบนโลกใบนี้ที่วางแผนที่จะหนีออกจากคุก และในเรื่องนี้ที่เราเอามานำเสนอ เราจะพูดถึงอาชญากรที่ลึกลับที่หลบหนีออกจากเรือนจำด้วยวิธีที่น่าเหลือเชื่อ อย่างไรก็ตามถ้าคุณเป็นผู้ชมใหม่อย่าลืมกด subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป นี่คือเรือนจำอัลคาทราซ ไม่มีเรือนจำใดในโลกที่ปลอดภัยและน่ากลัวกว่านี้อีกแล้ว นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจ เรือนจำแห่งนี้สร้างขึ้นกลางเกาะแห่งหนึ่ง ห่างจากชายฝั่งซานฟรานซิสโก แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกาเป็นระยะทาง สามสิบ กิโลเมตร หากอาชญากรสามารถหลบหนีออกจากคุกแห่งนี้ได้ เขายังต้องเผชิญกับภัยอันตรายจากทะเลอีกมากมาย และดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเอาชีวิตรอดมาจากคุกแห่งนี้ อันที่จริงเรือนจำแห่งนี้สร้างขึ้นสำหรับอาชญากรที่ก่อกวนและมีความรุนแรงต่อโลกและนักโทษคนอื่น หลายปีผ่านไปอาชญากรชื่อแฟรงค์ มอริสเข้ามาในคุกแห่งนี้ ว่ากันว่าบุคคลนี้มี ไอ คิว สูงเป็นอันดับสองในประชากรทั้งหมดของอเมริกา เขาไม่ใช่นักโทษธรรมดา เขาเป็นนักโทษเพียงคนเดียวที่สามารถหลบหนีจากเรือนจำอิเล็กเทรสได้ อย่างแรกเขาตั้งทีมสามคน มีจอห์น เพียร์ส และเขา เขาวางแผนที่จะหลบหนีจากสถานที่ที่น่ากลัวแห่งนี้ หลายเดือนผ่านไป มีการรวบรวมกำลัง ฝึกซ้อม และเพียงพอสำหรับการขุดอย่างน่าทึ่ง เขายังสร้างเครื่องเจาะที่น่าทึ่งโดยการใช้เครื่องดูดฝุ่น แฟรงค์และเพื่อนร่วมห้องขังทั้งสองสามารถสร้างอุโมงค์ใต้ห้องส้วมของเขาได้ภายในเวลาหกเดือน โดยใช้ใบมีดเก่า และสิ่งอำนวยความสะดวกที่พวกเขามี ปัญหาหลักคือเสียงของเครื่องเจาะ และนี่เป็นส่วนหนึ่งของแผนของแฟรงค์ในเรือนจำแห่งนี้ ในทุกวันจะมีการเล่นเปียโนเกิดขึ้นเพื่อผ่อนคลายนักโทษ และเขาใช้โอกาสนี้ในการทำงานขุดต่อไปในทุกวัน ในช่วงที่มีเสียงดัง และหลังจากนั้นพวกเขาก็ซ่อนรูด้วยผนังกระดาษ ในขณะนั้นเขายังทำหน้าปลอมด้วยหนังสือพิมพ์และสบู่ผสมกัน เพื่อเอาหัวเหล่านี้เข้ากับที่ระหว่างการหลบหนี และในคืนที่หลบหนีพวกเขาได้ทำหัวเหล่านี้สี่หัว ในที่สุดช่วงเวลาที่สำคัญก็มาถึง ในคืนที่มืดมิด แฟรงค์เดินผ่านรูนั้นแล้วตามด้วยจอห์น แต่น่าเสียดายที่เพิร์สติดอยู่ในรูนั้นและไม่สามารถออกมาได้ ทั้งสองต้องดำเนินต่อไป ไม่มีใครรู้ว่าแฟรงค์และจอห์นสามารถผ่านเข้าไปในรูนั้นได้อย่างไร และพวกเขาก็เอาความลับนี้ไปด้วย ตามความคิดเห็นและการวิจัยของ เอฟ บี ไอ อาชญากรทั้งสองไม่ได้ไปถึงฝั่งและจมน้ำตาย แต่ภายหลังมีการเผยแพร่ข่าวว่าสองคนนี้ยังมีชีวิตอยู่และมีความสุขกับชีวิตใหม่ในประเทศบราซิล คนเดียวที่สามารถหลบหนีจากคุกนี้ได้คือแฟรงค์ มอริส เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้ ต่อมาเรากำลังพูดถึงนักโทษอีกคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงมาก ฟังเรื่องนี้แล้วคุณจะต้องทึ่งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อาชญากรคนนี้ชื่อว่าโยชิ ชิราโทริ ไม่มีเรือนจำใดสามารถควบคุมชายคนนี้ได้ คนนี้เกลียดการคุมขังมาก จนไม่มีนักโทษแบบนี้อีกแล้ว ผู้ชายคนนี้มาจากประเทศญี่ปุ่น สมัยนั้นคนคิดว่าเขาเป็นพ่อมด ในเวลานั้นเขาสามารถทลายลูกกรงเรือนจำของญี่ปุ่นได้อย่างง่ายดาย เขาจะหลบหนีและค่อยๆข่มเหงคนอื่นในเรือนจำ โอกาสในการหลบหนีของเขาค่อนข้างต่ำมาก และพวกเขาก็ยังบอกว่าไม่มีนักโทษคนใดสามารถสู้กับเขาได้ เขาถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรมและการโจรกรรม และถูกคุมขังในเรือนจำอาโมรี หลังจากสามปีเขาขโมยกุญแจจากคุกและหลบหนีจากที่นั่น หลังจากนั้นเขาถูกจับอีกครั้ง คราวนี้เขาถูกคุมขังในเรือนจำเอคิตะ และพวกเขาบอกว่าเขาไม่มีทางหนีจากที่นี่ได้ สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็ได้เกิดขึ้น อย่างที่คุณเห็น หลังคาของเรือนจำนี้ได้รับการออกแบบ โดยใช้เครื่องช่วยหายใจและในทุกคืน เขาจะขึ้นไปบนหลังคาเรือนจำ และพยายามจะออกไปโดยการทำลายกระจก ในที่สุดเขาก็เลือกบานกระจกที่มีความบางกว่าที่อื่น และในคืนหนึ่ง เขาทำกระจกแตกและหนีออกไปได้ แต่หลังจากการหลบหนีไปได้สองครั้ง เขาถูกจับกุมอีกครั้ง และคราวนี้เขาถูกจับคุมขังเดี่ยวในเรือนจำอาบาชิริ ในขณะนั้นเรือนจำนี้มีความปลอดภัยสูง และยังถูกส่งไปในเรือนจำอัลคาทราส อาชญากรที่โหดเหี้ยมที่สุดที่เคยถูกจับไว้ในนั้น แต่เรือนจำนี้ก็ไม่สามารถจับโยชิไว้ได้ ทุกเช้าเขาเทน้ำที่ได้รับในอาหารเช้าที่ข้างประตู โดยเหตุนี้เวลาผ่านไประยะหนึ่ง ประตูก็เริ่มเกิดสนิมและอ่อนแอลง ในคืนที่มืด โยชิเล็ดลอดตัวเองออกมาจากรูประตูและหนีออกมาจากที่นั่น และหลังจากนั้นรัฐบาลก็เพิ่มความเข้มงวด โยชิถูกจับกุมและถูกขังในเรือนจำในสเปโร่ เรือนจำแห่งนี้มีบอดี้การ์ดพิเศษคอยจับตาดูเขาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่เขาก็หนีออกจากที่นี่ได้เช่นกัน แต่มันมีเหตุผล เพราะผู้คุมเรือนจำทำผิดพลาดสองครั้ง โยชิได้หายสาบสูญมาจนถึงทุกวันนี้และไม่ทิ้งร่องรอยไว้เลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณที่ติดตามชม